Vitalik Buterin ผู้สร้าง Ethereum ผลให้เขาเป็นมหาเศรษฐีคริปโตอายุน้อย ที่กลายเป็น billionaire คนแรกของวงการคริปโต เขามี Ethereum ในครอบครองสูงถึง 333,500 อีเทอร์ ปัจจุบันอายุ 29 ปีเกิดในประเทศรัสเซีย พ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ในวัย 6 ขวบพ่อของเขาได้พาเขาย้ายไปที่ประเทศแคนาดา เขาฉายแววอัจฉริยะตั้งแต่เด็ก โดยอ่านหนังสือได้ตั้งแต่ 3 ขวบ และเขาทดสอบระดับ IQ สูงถึง 257 ในวัยมัธยมสอบคณิตศาสตร์โอลิมปิกได้เหรียญทองแดง ด้วยความเป็นเด็กเนิร์ดไม่ชอบเข้าสังคม แต่ชอบคลุกอยู่กับคอมทำให้เขาได้รู้จักบิตคอยน์ในวัย 17 ปี ด้วยความเก่งเขาใช้เวลาไม่นานในการศึกษามัน และได้เข้าร่วมทีมพัฒนาของบิตคอยน์ยุคแรกๆ เขาได้เสนอฟีเจอร์ต่างๆ ให้กับ community ของบิตคอยน์แต่ความเห็นของเขากลับไม่ได้รับความสนใจ เขาเลยหันมาพัฒนา chain ใหม่เป็นของตัวเองชื่อ Ethereum ในขณะอยู่มหาลัย ไม่นานปีเตอร์ทิลก็เข้ามาเห็นไอเดียสุดบรรเจิดของเขา และได้มอบทุน Thiel Fellowship ซึ่งเป็นทุนที่จัดให้กับเยาวชนที่สนใจองค์ความรู้ต่างๆ นอกสถานศึกษา ก่อนแรกเขาได้รับไป 100,000 เหรียญ นี่ทำให้บูเตลิกเลือกที่จะลาออกจากมหาลัยและผลักดันโปรเจกต์ Ethereum ของเขา